ตัวต่อไปที่ผมจะมาพูดก็คือ ฟามาลา-เฮิร์บ หรือว่าตัวหลังคลอดนะตัวหลังคลอดตัวนี้ส่วนสำคัญค่อนข้างมากนะเพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเวลาคลอดลูกกันไม่ค่อยได้อยู่ไฟการคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟมันจะเกิดผลกระทบอะไรต่อร่างกายหนึ่งเลยเด็กอยู่ในท้อง พอเด็กอยู่ในท้องปุ๊บเด็กมักจะปล่อยของเสียออกมาในช่องท้องครับเพราะฉะนั้นตัวฟามาลา-เฮิร์บพวกนี้มันจะช่วยขับของเสียที่อยู่ในร่างกายออกเคยเห็นไหมครับผู้หญิงบางคนที่แบบว่าตอนที่ท้องผิวดีมากเลยแต่พอหลังจากคลอดไปแล้วปุ๊บไม่ได้อยู่ไฟผิวมันจะมีลักษณะคล้ำลงตัวดูซีดขึ้นเพราะว่ามันมีพิษภายในช่องท้องกระทำต่อเลือดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องตกขาวเรื้อรังหรือว่าสีผิวดูไม่เปล่งปลั่งหลังคลอดพวกนี้ลองมาดูตัวฟามาลา-เฮิร์บดู อ่าแล้วตัวฟามาลา-เฮิร์บตัวเนี้ยใครที่แบบคลอดไปแล้วประมาณปีสองปีอ่ะบางคนทานแล้วก็ยังสามารถขับน้ำคาวปลาที่มันค้างๆอยู่ในช่องท้องออกมาได้นะครับส่วนฟามาลา-เฮิร์บมันก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับอ่ามันจะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสองส่วนใหญ่สองตัวนี้มันไม่ได้ต่างกันมากมันจะมีการปรับสูตรขึ้นมานิดนึงนะแต่ส่วนใหญ่มันจะเน้นในเรื่องของการขับน้ำเข้าปลาแล้วก็เรื่องความสวยความงามหลังคลอดนะครับใครที่แบบว่าหลังคลอดแล้วขี้เกียจอยู่ไฟพวกนี้มันอยู่ไฟลำบากรู้สึกว่าอยู่ไฟแล้วไม่ค่อยได้ผลลองมาทานยาอาหารเสริมตัวฟามาลา-เฮิร์บดูนะครับ